ก็ทำใจไว้แล้วแหละว่า ตำแหน่งที่เราเล่นน่ะ มันไม่พ้นชาวไร่ว่ะ แล้วมันก็ไม่มีตัวที่จะเล่นแล้วด้วย จริงๆเลย มากับลุงหนวด moren ไหวปะวะไม่ค่อยได้เล่นเลยไปยิงทำไมตัวนั่งตัวนี้ดิ แล้วก็กับ moren ฟาร์มนะครับผมไม่รู้ว่ามันสิไหวบ่เอ้ยผมลืมเปลี่ยนเน็ตนะต้องใช้เน็ตบ้านตัวเองลืมใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะครับผม เพราะว่า Wi-Fi มันช้ามาก งงตัวเองนะ บ้านมี Wi-Fi ไม่ใช้ Wi-Fi บ้านวะใช้เน็ตตัวเองเนี่ย <laughs> แต่เชื่อกูเลยเชื่อตัวเองเลยบักหำเอ้ยแล้วบนกูไม่มีคนอยู่แล้วอะ บนมันโล่งจังเลยอะเรียบร้อย first blood ไปครับผม ไม่รู้จะไหวเปล่ายิงไป จัดไปโอ้ยแหลกจังวะ ไม่น่ากดเปลี่ยนเน็ตเลยกู โอเค moren ต้องรอ late game นะมันเป็นตัว carry late game แหละคนไม่ค่อยมาเล่นนะแต่นี่ไม่ค่อยเห็นคนเอา moren มาเล่นเลยผมว่ามันน่าเศร้ามากกับฮีโร่ที่แบบ มันไม่ใช่ยังไงเดี๋ยว <coughs> patch นี้มันไม่ได้อะไรคือไม่คือเงี้ยก็ไม่น่ามาเล่นเนี่ยคือคนเขาจะไม่ค่อยเล่นกันนะผมเองก็งงเนี่ยมันโหดนะมันโหดนะ moren อ่ะเนี่ยดูดิ โหดเด้อ หมดเขาจะอย่าทำงั้นลูกอย่าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นถอยก่อน เพราะมันโหดโหดเอาเรื่องเลยแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นอ่ะวีโรดบ้างเอย moren บ้าง อะไรกะ โอเมก้าผมเห็นอยู่ไม่ค่อยมีคนเล่นกันเลยนะคนเล่นแต่ตัวซ้ำๆซากๆอะไม่รู้เป็นไร มันสนุกเหรอเล่นแต่ตัวเดิมๆอะสำหรับผมผมไม่สนุกนะเว้ยผมเล่นต้องสีสันเว้ย แพ้ก็แพ้ไปก็แค่เกมจะไปอะไรนะกันหนาจริงปะ คิดเหมือนผมปะแบบ จะเป็นอะไรวะก็แค่แพ้ก็เล่นไปดิอยากเล่นตัวที่อยากเล่นก็เล่นไปดีออกของอะไรก็ออกไปดี เพื่อนตีนี่อยู่ตีอะไรนะไดโนเสาร์อยู่ กูกำลังไป เอาต่อเลย เอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย แล้วก็ค้างเห็นปะโทรศัพท์กูไม่ได้ดีๆนะมึงมาทักนู่นทักนี่ได้ เรียบร้อยครับไดโนเสาร์ของเรา ก็ลืมปิดเฟซแต่เวลาอัดเกมอัดปิดเฟซซะบ้างนะอุ้ยวิ่งเลยวิ่งให้เร็วเลยขาสั้นแต่วิ่งไวจังวะกู หนึ่งเด้ออุ้ยได้อยู่ในทีมเรา อย่าเอาไปแก๊งยังเลยแต่ยังไม่มีของต้องเรามีของก่อนแล้วกันนะ ไม่มีของก็เหมือนกับปลากระป๋องที่เปิดฝาไม่ได้อะ เกี่ยวอะไรวะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับปลากระป๋องเปิดฝาไม่ได้วะ งงกับตัวเอง อะไรนะกำลังไปกำลังไป มาแล้วไปตายซะมึงอ่ะอุ้ยเยอะไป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 อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู มันมีตัวแบบแรงๆนะเนี่ยต้องให้แก๊กมาจัดการดึงมา ดึงสวยสวยดีเงี้ยไม่ดูนะ แก๊กดึงแล้วดูดเลยเพื่อน8 วิ8 วิมี ulti 8 วิมี ulti เดี๋ยวละกันเอาวิวเอาตังก่อน <laughs> ดึงไม่โดนมันยืนนิ่งๆนะเมื่อกี้มึงดึงไม่โดนได้ไงวะเอา dark แล้วกัน โอ้ยเอาไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน เออยิงยิงอยู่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 เอาตัวง่ายๆก็ได้แก๊กไม่ต้องดึงตัวยากหรอก ถอยก่อนถอยก่อน มันไม่ได้อะ จริงจังเลยโอ้โหอย่างนี้ <laughs> โอ้โห flicker ไปดูดกูอึ้งเลยอ่ะคือกูอึ้งเลย ได้ไงมึงทำได้ไงวะอ่ะแก๊ก มีหน้าบอกว่ากูจะไหวไหมด้วยนะ ไปละไม่ยุ่งละฟาร์มเถอะ ฟาร์มเถอะวะ สวัสดี อุ้ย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 โดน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 หนักเลยโดนหนักเลย ไปละไปละไม่ยุ่งละไม่อยู่ละไม่บวกก็ไม่เอานะ ถ้าไม่บวกก็ไม่อยู่ครับไปฟาร์มเดี๋ยวผมลืมไปแล้วผมเป็นฟาร์ม ฟาร์มอย่างใจเย็นเลยเนี่ย ใครทำอะไรใครทำอะไรทำไปเลยครับผม <coughs> มึงกะจะไม่บวกกันอยู่แล้วกูว่าไม่เอาละกูว่านี่เลยฟาร์มไป หมดแล้วได้ด้านล่างนะ ฟาร์มแล้วครับผมอย่าสนใจครับผมหนาก็ไม่เอาอะไรละเสียเวลาฟาร์มเราเปล่าๆรีบฟาร์มรีบเกิดเถอะ เพราะเราไปยืนอ้ำอึ้งมากเพราะไปดันป้อมแยกไปดันป้อมอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเห็นไหมล่ะเขาอยู่บนกันหมดแล้วก็มาดันป้อมแต่เขาก็แยกมาเองแหละ ถ้ามันบวกกันไม่ได้จริงอ่ะฝั่งเรามีแก๊กมันได้เจ็บไปแล้วครับเพราะมันดึงได้ไง ดึงมากินได้ไงเงี้ยแล้วก็มาฟาร์มมาดันป้อมอะไรนะเขาก็มาอะไรปะ ง่ายๆเลยมั้ยไม่ต้องไป ยืนทั้งวี่ทั้งวันอ่ะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็มันแยกมาดันบ้างหมายถึงกูอ่ะบอกตัวเอง เวน บอกแล้วซัดกันแล้วซัดกันแล้วมึงซัดกันแล้วซัดกันแล้วไอ้ละมึง โอเคเขาบวกกันแก๊กตายไป <coughs> แก๊กน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะไม่เป็นมันน่าจะแบบไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่อ่ะมันไม่เหมือนผมไงถ้าผมเล่นแก๊กคือแบบ ดึงยังไงก็โดนอ่ะ ไม่ได้ยอตัวเองเว้ยพูดจริงๆเว้ยดึงยังไงก็โดนผมเล่นแก๊กอ่ะ ผมแม่งมือโปรว่ะ หมดกัด บักฮามเลย ยิงไปอย่าเพิ่งมานะจุดยุ่งกูมาแล้วมาแล้วผมแหลกมากเลยว่ะจริง มันอาจจะเป็นเพราะการเปลี่ยนเน็ตผมกระทันหันก็ได้มันก็เลยดูแหลกๆนะ เอาดิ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  โอ้โห กูไปแล้วจ้า ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเลยอย่าไปสนใจ เราอย่าไปวิ่งไปบวกเขามากเกมนี้มันชนะด้วยการดันป้อมและชนะกันที่การคิว
Nope.
เนี่ยเห็นปะ แต่อย่างไวมันดันป้อมไวมากนะยิงแรงมากมันยิงแบบปัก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 เงี้ยอย่าสนใจอย่าสนใจอย่าสนใจมัน เอานี่ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด เราเป็นฟาร์ม สวยเอากูไปอีก เอาดิเนี่ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิ ทีดิโอ้โห flicker ไปเลย flicker ไปเลยวะ <laughs> หมดทอดบอกกูหมั่นไส้กูหมั่นเขี้ยวแบบ กู flicker ไปเลยแบบจามหัวเลย โมเลต้องมี mana เยอะนะเพราะ skill มันกดเรื่อยๆไง skill หนึ่งมันรีเรื่อยๆไงถ้าเกิดยิงไอ้หลอดไอ้ stack มันเต็มอะมันก็จะยิงเรื่อยๆ ก็น่าจะรู้อย่างนี้แหละว่าเป็นฮีโร่แรกๆที่เข้ามาไม่ได้ใหม่ๆหรอก ถอยไป อีกกับเพื่อนกู มันแหลกจังเลยมันแหลกอะไรวะมันแหลกที่ตรงไหนวะ โอ้ยแกกูหวังอะไรกับมึงได้บ้างวะกูถามจริงอะ ชีวิตนี้กูหวังอะไรมึงได้บ้างวะ แวะมาคลิปเขาก็คือดีครับคือการตัดคลิปไปเลยหนึ่งตัวตัดหนึ่งตัวก็คือตัดครับ <coughs> เขาน่าจะเอามังกรเล็กอยู่แล้วก็ป้อมกลางเลยสบายสบาย โคตรแรงนะมึงอ่ะอีลิเลน่าในมือกัน โอ้ยอะไรนักหนากูเนี่ยโอ้ยมึง เวลาเล่นเกมมันชอบมาทักชอบแบบแจ้งเตือนอะไรนักหนาวะฮะ ไม่เข้าใจหัวเราะนะเว้ยจริงหัวเราะกับพวกเรื่องพวกเนี้ยแล้วก็แหลกเนี่ย เดี๋ยวไปลงคลิปแม่งเลยคลิปนี้ <laughs> เล่นไม่ดีโทษคนอื่นก่อน มาดิมาดิคลิปอ่ะคลิปอ่ะมีพาณิชย์ไม่เคยกดหรอกคลิปไม่ใช่กับคนอย่างเดียวพาณิชย์กูอะ เอ้ยไปหมดแล้วดันดีเงี้ยดันดิดันดันมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน โคตรเก่าโคตรเก๋เลยเพลงส้นตีนอะไรวะนะฮะ ดันบ้าดันบออะไรกัน แตกซะแตกซะโอ๊ยกระบอกแตกนอกบักฮามเลย ไปแล้วไปแล้ว อยู่กูเอาเวลาได้นะได้นะ ไม่ไหวก็ถอยจริงอ่ะข้างบนอ่ะมันไม่ไหวแล้วถอยเลย สู้ไม่ได้หรอกตัวไกลมันเยอะ ตัวยิงไกลมันเยอะไง skill ไกลมันเยอะมันมีเอลสูมีแล้วเงี้ยเข้าไปก็ตายต้องรอแก๊กดึงอย่างเดียวอะถ้าไม่มีแก๊กดึงก็ไม่ไหวจริงๆเลยผมพูดจริงเลย พูดแบบมีสาระเลยแบบมีสาระเพื่อมีสาระเลยเนี่ย ตาย บวกไม่ไหวก็จะไปบวกกับมันจริงอะ น่าจะมาแล้ว <coughs> มันน่าจะเอา dark อยู่ เดี๋ยวเราวิ่งไปเอามังกรเลย เรียกฟ้าก่อน นี่ไงไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ใช่ไหมเสร็จดีเงี้ย ผมพากหลายเกมมากแล้วก็เจ็บคอมากด้วย พากก็ไม่ลงสงสัยว่าทำไมไม่ลงมันแพ้ไงวีน ที่มันสลิมฟาร์มนะใช่ปะ เออสลิมฟาร์มก็ไม่ได้อะไรมากหรอกสลิมฟาร์ม skill หนีมันก็ไม่ค่อยมีสลิมอ่ะกูก็ไม่มีอยู่ด่าเขาเลย เอาตายดิเงี้ยตายดิตายดิอย่างเงี้ยเออ ง่ายๆเลยนะ
An enemy has been defeated.
ไอ้ที่ moren ผมจะเป็นแนวคีนะแบบ คีแล้วก็เจาะก่อนหน่อยๆเพราะผมเอา rune คีมา ตอนแรกว่าจะ rune เจาะก่อนมาแหละแต่ว่าเอา rune คีเลยดีกว่าถ้าเกิดจะคีก็คีหนักๆไปเลย เล่นผมช่องผมมันจะไม่มีการเท่ๆเหมือนช่องคนอื่นนะแบบว่าเข้าไปฆ่าหลายตัวเงี้ยถ้าเกิดไม่เล่น off หรือว่าเล่นพวก roam นะเพราะว่า เล่นเป็น sup ไงเล่นเป็นฟาร์มไงมันก็ต้องฟาร์มอยู่แล้ว ตายไส้วิน ตามกูดีนัก
An enemy has been defeated.
โมเลนไม่ต้องออกเลือดครับไม่ต้องออกดูดเลือดนะเพราะมันดูดเลือดอยู่แล้ว นะเนี่ย มันยิงเร็วไงมันยิงเร็วดูดเลือดอยู่แล้วไงเนี่ยของผมเริ่มมาแล้วแต่ผมจะเป็น boss map เหมือนซานิสที่ดู ว่ะมีตัวหนึ่งไม่เคยเล่นเลยซานิสว่ะเดี๋ยวเล่นซานิสดีกว่า boss map เขาจะเรียกซานิสว่า boss map อะ ตายซะพวกมึงอะ ไม่รอดหรอก กูดักตูดยิงแล้วเนี่ยตายซะ จะไปรอดไง ยิงโคตรแรงเลยเอ้าไม่ตายหรอปะ ไม่ได้มองเลย ตายซะ บอกเลยอะโมเลนของแค่เนี้ยคือขี้แตกอะขอแค่ได้ยิงอะตัวบางๆอะมึงไม่มีทางรอดครับจริงจังเลยผมพูดจริงจังเลยเนี่ย ขอให้เดินมาแล้วได้ยิงอะ มาดีมาดีมึงตัวหนาเชียวนะ มาดีมาดี สลิมเนี่ยผมขอแค่ชุดเดียว ชุดเดียวแบบชุดใหญ่อะปัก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 เดี๋ยวไปเอานี่โชว์เลย เอา ตายนะตายนะมึง ตายนะโอ้โหยังไงนะอุ้ยอุ้ยสวยดีไงสวยดีสวยดีสวยรูนสวย <laughs> ดูดอะไรวะนะ โอ้ยเนาะกูหวังอะไรกับมึงได้บ้างว่าแก๊กฮะ มันแรงมากเลยดิ โมเลนเป็นอะไรที่แรงมากเลย แต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะ ยิงป้อมแล้วกัน มาดีมาดีเจ็บนะ นะ มี skill ก็ใช้ไปให้หมดมาแล้วโบเคนเอ้ยไม่ใช่โบเคนไออะไรนะไอ บูรามาซาชื่อ item กูมันจำไม่เคยได้สักทีกัน ค่าไปสีเหรอวะตั้งแต่ตอนไหนวะโหดเหมือนกันนะ โอ้โหแกเอ้ย สักโตนึงอะเอามาสักโตนึงมึงไอ้กูเดี๋ยวยิงมึงอะสักโตนึงอะ เอา dark ดูอะ เฮ้ย แก๊กเพื่อนมึงก็ดูดแบบ สุ่มสี่สุ่มแปดนะมึง เอ้ยมึงเอ้ยกูเชื่อมึงเลยกูเชื่อมึงเลยกูเชื่อมึงเลย ตายซะไม่มีใครตายสักตัวนึง ดันบนดีกว่า เอาดันคลิปของก็ได้ป้อมก็ได้ป้อมแตกจะได้ไวๆด้วย โอ้ยนะมันก็เคลียร์คลิปไปโพดอย่าโดนกู โคตรแรง มันนะไม่ใช่เรา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปียว dark ด้วยไหนๆก็ไม่ได้ละ ยิงไปยิงไป มาดิก็มาดินี่ผลักไปดีผลักอะไรไม่รู้มันไม่กระเด็นหรอก ทีมมันเริ่มเกิดแล้วกูหน้าซีดเลยว่ะ เค dark มาละ ปล่อยบนเลย dark มันไม่โหดหรอกวิวแรกๆอ่ะ เอาแค่พอแบบหอมปากหอมคอ ไอ้ไฮเตะได้อยู่เนี่ย แย่ง MVP กูแน่เลย อ้า อยู่กู อยู่กู อยู่กูอยู่กูอยู่กูตายนะโอ้โห อะไรวะนะกูไม่ยิงตัวเลือดน้อยๆปะแล้วเพื่อนยิงมาช้าจัง เอาสักทีเบิ้งเอาสักทีเบิ้ง เมื่อกี้มันง่ำหัวกูอีกทีงั้นนะ ผมว่าต้อง ตั้งไหนมันก็จะเจ็บแล้วเอามันให้เจ็บให้สุดเลยดีกว่าวะเอาจริงผมว่าเอาให้เจ็บให้สุดเลยดีกว่า นี่เลยทารอนดีกว่าทารอนดีกว่า ทารอนเลยเนี่ย ดูดิโอ้โหเพื่อนกูล้มหายตายจากหมดทุกตัวแล้ว โอ้โหสลิมซอยยับนี่มึง เวนแต่ไร เอาดิโชว์หน่อยมันงำหัวไฮยาเตะอยู่น่ะ ไปละ ขอโชว์หน่อยขอโชว์ก่อน ไม่ได้โชว์เลยเนี่ย ผมว่าออกขายมูลาออกโบเคนหัวป่ะโบเคนน่าจะ work กว่านะจริงสำหรับผมนะว่าโบเคนน่าจะ work กว่าจริง แล้วก็ lag งั้น lag หาอะไรไม่รู้ชิบหาย กูเล่นเกมมา lag พอกูมาเล่นนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด เอาเดี๋ยวไปละได้นะ ได้นะได้นะจริงอะได้นะ เชี่ยเอ้ยกูจะตายมัน คุย คุย ไม่ work ว่ะจริงไม่ work แล้วไม่ work หลายอย่างแล้ว โอ้ยมันมีบวกกันตรงกลางดิมันไม่มี damage นะไม่มี damage เลยสักตัวนึงเนี่ย โอ้ยเนาะทีมกูไม่นะ กูคีแรงอยู่เด้อมันเล่นไปขอแค่ได้ยิงอะ สวยครับสวยโลนสวยโลนกลับบ้านไปกลับบ้านไป ไม่ต้องเอาคลิปหรอกมึงอะ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เนี่ยแอบไปเนี่ยซุ่มโป่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็เดินมา สักวันหนึ่งอะ <laughs> ลีน่าใช่ ลีน่าใช่ ฆ่ามัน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  โอ้ยเวน วิ่งช้าอย่างว่ากูต้องออกโบเคนจริงนะวิ่งเร็วๆหน่อยแบบซอยยิกๆหน่อย ขอแล้วกันบาฟ้าน่ะ แถมหน่อยขอแถมหน่อยขอแถมหน่อย แต่ดากูวิ่งช้าจังวะ ที่มันมีเอลสูมันขึ้นยากอยู่แล้วครับผมถ้ามันตายอย่างเงี้ยตายไม่ตายน้ำมือกูด้วยตายน้ำมือใครก็ไม่รู้ เฮ้ยตายอยู่แล้วเว้ยตายอยู่แล้วเว้ยแก๊กสวยเพื่อนอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยสวยสวยดีอย่างเงี้ยกูไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูจะตายกูจะตาย เอาเร็วเร็วจบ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 เถอะจบเถอะจบเถอะจบเถอะ ขอร้องกูขอร้องกูขอร้องนะขอร้องกูตีป้อมนะกูตีป้อมนะ ตีป้อมกูตีมึงกูตีมึงรัวรัวไปดิยิงป้อมยิงป้อมจบเว้ยชิบหายเอ้ย โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่นะครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้ไปละมาแบบไวไปไวว่าแหลกมากแล้วก็เพื่อนทักมาหาเยอะมากเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมใหม่แล้วก็คนติดตามใหม่ๆนะครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบาย